สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว Toyota Vigo Champ 2.7 VVTi รถปี 2013 เกียร์ธรรมดา Smart Cab ติดแก๊ส CNG โรงงานสุดประหยัด รถบ้านลำดับที่ 1 เจ้าของใช้มือเดียวออกป้ายแดง เข้าศูนย์ตลอดการใช้งานตรวจสอบประวัติได้ เลขไมล์แท้วิ่ง 270,000 กิโลเมตร เครื่องยนต์เบนซิน 2,700 ซีซี อัตราเร่งดี เครื่องยนต์สมบูรณ์ รถใช้ได้ทั้ง 2 ระบบ ช่วงล่างแน่นขับขี่ดีมาก ภายในเบาะเดิมโรงงาน ภายในกว้างขวาง แคปเปิดได้ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำ รถไม่เคยบรรทุกหนัก ช่วงล่างไม่มีสนิมค่ะ รถสวยสภาพเดิมๆ สภาพรถพร้อมใช้งาน ภาษีหมด 30 กรกฎาคม 2566 ขอขายที่ราคา 189,000 บาท เล่มเอกสารพร้อมโอน สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0816462358 ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง The Best Used Car ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ